พระวิษณุจากหนองบัวลำพูสวัสดีครับ
คุณโยมมันอาตมามีรถอันฮอนด้า
ครับครับ
โตมแมลงสาบเวลาเฮา speed ตัวสิออกมันเป็นจิ๊ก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 แม่คุณโยม
โอเคติดแก๊สไหมครับท่าน
บ่มีแต่น้ำมันคุณโยม
น้ำมันอย่างเดียวนะครับเวลาขับออกตัวเป็นเฉพาะตอนออกตัวเกียร์ธรรมดาเกียร์ automatic ครับ
แมนแมนคุณโยมคันออกไปแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันเป็นแต่ตอนเฮาออกตัวมันเป็นจิ๊บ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 แม่คุณโยม
โอเค เป็นเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาครับ
เกียร์ออโต้คุณโยม
โอเค ออกตัวแล้วมีอาการสะดุดนะครับเบื้องต้นเนี่ย ท่านได้เช็คในเรื่องของหัวเทียนคอยหัวฉีดมาบ้างหรือยังครับมีอยู่สามอย่างนะอาการนี้นะครับหนึ่งหัวเทียน
จ้าคุณโยม
สองคอยจุดระเบิดสามหัวฉีดเบนซินหนึ่งในสามอย่างนี้มีปัญหารุ่นนี้ถ้าเป็นตัวแมงสาบเนี่ยจะเป็นรุ่นสายหัวเทียนแล้วก็เป็นรุ่นที่มีจานจ่ายนะครับเพราะนั้นต้องตรวจสอบตรงจุดนี้ครับไม่ทราบว่าท่านได้ตรวจสอบบ้างหรือยังครับ
บ่ท่านได้ตรวจอยู่แตพัดซื้อมาคุณโยมของก็ซื้อมาได้ปีปีสองปีนี่แหละคุณโยม
ได้ได้ครับถ้างั้นท่านอาจจะต้องหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับทำการตรวจเช็คนะครับ
มีมีหยังแน่กว่าคุณโยม
อาการอาการสะดุด ที่เกิดขึ้นจากเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็จะเกิดได้จากหัวเทียน
จ้าคุณโยม
คอยจุดระเบิดรุ่นนี้จะเป็นฝากระดาษจานจ่ายมันจะมีคอยจุดระเบิดอยู่ในจานจ่ายด้วยนะครับอาจจะให้เขาเช็คหัวเทียนแล้วก็สายหัวเทียนครับ
คอย
นะครับแล้วก็หัวฉีดเบนซินเนี่ยให้เขาช่วยตรวจสอบดูหน่อยเพราะรถมีอายุค่อนข้างเยอะครับท่านนะครับมีแค่นี้เองท่าน
จ้าคุณโยม จ้าคุณโยม
ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ครับผมครับ
จ้าคุณโยม
ครับ
นี่เท่านี้แม่นบอกคุณโยม
ครับผมมีแค่นี้ครับ
อาเจริญพรเจริญพรคุณโยมเจริญเจริญเด้อคุณโยม
ครับครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ ครับครับสวัสดีครับ
จ้า